Thermaltake หรือว่า ที ที นะครับ เป็นแบรนด์ที่มาใหญ่ทุกครั้งในงาน Computex นะครับเขามักจะเลือกตำแหน่งบูธที่แบบว่าอยู่ริมเวลามีคนเดินมาจะเห็นก่อนเลยนะ เพราะว่ารอบนี้แน่นอนนะครับว่าเขาเองก็มีสินค้าใหม่ๆ มาโชว์กันรวมไปถึงชุด Racing Sim ด้วยนะครับ ที่ตอนนี้เริ่มเข้ามาทำตลาดประเทศไทยอย่างจริงจังมากขึ้นนะครับ โอเคฮะสำหรับแบรนด์ Thermaltake เนี่ยปกติแล้วนะครับเวลาเขาจัดงานแน่นอนฮะตอนวันแรกๆนะเขาจะมีการเชิญสื่อมวลชนไปให้คุณเคนนี่ลินนะครับที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยออกมาพูดนะครับว่าปีนี้มีอะไรเด่นบ้างนะครับโดยที่เขาแนะนำมาก่อนเลยนะฮะอย่างแรกก็เป็นตัว Mindcube สามหกศูนย์ Ultra เอ อาร์ จี บี Sync นะครับก็พูดง่ายๆว่ามันคือชุดน้ำในรูปแบบ cube เมื่อก่อนเนี่ยมีจอด้านเดียวใช่ไหมไม่ครับ อันนี้มันเป็น cube นะครับ มันเลยต้องมีจอรอบด้านนะครับ ดูแรกๆก็อาจจะงงอยู่ มันทำงานยังไงวะ แต่พอเราเอารูปอะไรต่างๆใส่เข้าไปเนี่ยบอกกันเลยนะว่ามันสวยงามแปลกใหม่มากๆนะครับ ต่อมาฮะเป็น Product ในกลุ่มของ Racing Sim นะครับ ปีนี้อย่างที่ว่าไปนะครับว่าทาง Thermaltake เนี่ยเขาเน้นอย่างจริงจังมากขึ้นเยอะเลยนะครับ โดยที่ขายในไทยตอนนี้นะครับจะมีอยู่ สอง รุ่นก็คือ จี อาร์ ห้าร้อย แล้วก็ จี อาร์ สามร้อย นะครับ แต่ในงานนี้มีรุ่นใหม่เปิดตัวเข้ามาเป็นรุ่นที่มันใหญ่ขึ้นนะก็คือ จี อาร์ เจ็ดร้อย จี อาร์ เก้าร้อย นะครับ โดยที่ตัว จี อาร์ เก้าร้อย เนี่ยสามารถใส่จอ ห้าสิบ นิ้วได้ถึง สาม ตัวนะครับ ประมาณว่าเป็นแบบ immersive experience ไม่ใช่แค่แบบ ultra wide อันเดียวนะครับ แล้วก็บางรุ่นก็จะเห็นว่ามีโช้คมาด้วยนะครับ ประมาณเวลาคุณเล่นเนี่ยก็จะโยกไปโยกมาตามแรงของการสั่นสะเทือนในตัวเกมเลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะเห็นว่ามีพวกตระกูล จี เค เป็นของสาย Go Kart นะครับสำหรับคนต้องการจะแบบซ้อมการแข่ง Go Kart นะฮะ แล้วก็มี จี เอฟ ที่เป็น Flight Sim นะครับสำหรับสายที่ชอบแบบเล่นเกมขับเครื่องบิน Flight Simulator อะไรเงี้ย อันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าตัวเด็ดนะฮะก็คือตัว จี เอ็ม ไนน์ นะครับ ตัวนี้เป็น motion platform นะครับ มันไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นชุด cockpit ธรรมดานะครับ แต่มันคือ motion platform ประมาณเวลาคุณเล่นเนี่ย มันจะมีแรงเอียงไปเอียงมาจากทุกทิศทางแบบถ้าคุณขับรถแล้วรถเสียอาการเนี่ยมันก็จะสไลด์ตามมันด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะสมจริงกว่านี้ด้วยการรถชนแล้วคุณตายจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่อันนี้ก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับ ส่วนตัวเด็ดที่ทางคนไทยเอาไปนำเสนอนะครับก็มีตัวเป็น Case Mod นะครับแต่มันไม่ใช่เคสมันคือเคสที่ฝังอยู่ในชุดแบบ Racing Sim อันนี้เป็นตัว จี อาร์ ห้าร้อย ของคุณสุชาวนะครับคุณสุชาวเนี่ยใครที่ติดตามวงการ modder ของไทยก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดี เพราะว่าเขาเนี่ยมีผลงานระดับ top ๆของโลกมาหลายอันแล้วนะครับ อันนี้ก็มีการเอาเป็นแบบรถ Nissan จี ที อาร์ ไปเข้าธีมกับตัวชุด cockpit ของ จี อาร์ ห้าร้อย โดยที่เครื่องอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นฮาร์ดแวร์เนี่ยก็ฝังอยู่ใน body ของตัว cockpit เช่นกัน จัดว่าสวยงามใช้ได้เลยครับ ส่วนที่อลังการอีกอย่างหนึ่งนะครับ แน่นอนในบูธ Thermaltake เนี่ยเขาชูเรื่อง Case Mod มาตลอดนะครับ ตั้งแต่ Computex หลายปีแล้ว ซี อี เอส ก็มีแล้วก็ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เริ่มแรกที่ตัวนี้เลยครับเป็น Thermaltake The Tower หกร้อย นะครับในรูปแบบที่เป็นทรงเหมือนบ้านสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเห็นว่าตัวนี้ฮะ อันนี้เด่นจัดเลยนะครับ Black Myth Wukong ครับ The Tower หกร้อย เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่อันนี้จริงแล้วนะครับ เป็นธีมของคนไทยนะครับ คนไทยเป็นคนทำก็คือคุณ K จาก K-Mod นั่นเองนะครับ ดูงานนี่แบบว่า ละเอียดมากๆเลยนะครับ ถัดมาใกล้ๆกันนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้แค่เดินผ่านก็รู้แล้วนะครับว่าคือใครนะครับ อันนี้คือพี่สุชาวเผ่าพงศ์คนเดิมของเรานะครับเออไม่ใช่พี่สุชาวเลยครับอันนี้คือหมูเด้งนะครับที่ทำโดยพี่สุชาวนะครับ อันนี้ก็บอกไว้เลยครับว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างแท้จริงฮะและนอกจากเคส mod แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเคสมาตรฐานที่ไม่ได้ mod แต่ว่าใส่ฮาร์ดแวร์เต็มมาให้ดูกันหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ โดยที่ทาง Thermaltake เองเนี่ยแต่ละรุ่นนะครับก็จะเห็นว่ามีสีแตกต่างกันไปแล้วแต่คนชอบอย่างตรงนี้ฮะก็คือ View สามเก้าศูนย์ Air มีมาให้ สาม สีให้เห็นกันตรงนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าต่อมาคือ ที อาร์ สามร้อย นะครับตรงนี้ก็เป็นเคสที่แบบว่ามีฝาด้านหน้าที่สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับถัดมาฮะเป็น ที อาร์ สองร้อย Snow นะครับก็คล้ายๆกันแต่ว่าขนาดเล็กลงมาหน่อย แล้วก็จะเห็นว่ามี ที อาร์ สามร้อย สีดำที่ไม่มีจอมาด้วยนะครับก็ออปชันในการเลือกเคสของทาง Thermaltake เนี่ยเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ตระกูล The Tower ที่ผมรีวิวมาแล้วเนี่ยบางตัวก็สามารถใส่จอได้เป็นออปชันเสริมนะครับ ตรงนี้หลายๆคนก็จะชอบกันนะ เพราะว่าแบรนด์นี้อย่างที่บอกไปนะครับเขาเน้นในเรื่องของการ customize หรือว่าการ mod อยู่แล้วนะครับ ส่วนพวก small form factor นะครับก็มีในกลุ่มของ ที อาร์ หนึ่งร้อย เอามาให้ดูด้วยเช่นกันฮะธีมการตกแต่งของเคสรุ่นเดิมๆเนี่ยก็มีการอัปเดตขึ้นมาด้วยนะครับ อย่างเช่นที่เห็นตรงนี้นะครับก็เป็น The Tower หกร้อย นะครับ แต่ว่ามีคำว่า wood ต่อท้ายมานะครับเขามีการเพิ่ม panel ไม้ใส่เข้ามาให้มันดูสวยงามมากขึ้น จะเห็นว่าตรงนี้ฮะ View สองเจ็ดศูนย์ ก็มี wood มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตระกูล View สำหรับคนที่ต้องการจะโชว์อะไรต่างๆนะครับแบบประมาณว่าทรงตู้ปลาก็มีมาโชว์หลายรุ่นนะครับ ตั้งแต่ View สามเจ็ดศูนย์ ที จี เอ อาร์ จี บี นะครับ มีจอแสดงผลที่มุมด้านล่างด้วยเช่นกันนะครับ ก็สามารถ customize ได้ แล้วก็เป็น View สองเก้าศูนย์ ที จี เอ อาร์ จี บี นะครับ ตู้ปลากระจกโค้งนะครับ รองรับพวกเมนบอร์ดแบบสมัยใหม่ที่มีการซ่อนสายไว้ด้านหลังด้วยเช่นกันนะครับ หรือถ้าใครต้องการตัวใหญ่นะครับ นี่เลยฮะ View หกร้อย ที จี เอ อาร์ จี บี นะครับ ก็จะเห็นว่ามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นใส่ฮาร์ดแวร์ได้อลังการมากขึ้น พัดลมเนี่ยเต็มเอียดได้ทุกจุดนะครับ และด้านล่างก็ยังเห็นว่ามีจอโชว์เหมือนเดิมฮะที่ดูเด่นอีกอย่างนึงเลยนะครับ แต่ว่าคนทั่วไปไม่น่าจะทำกันนะครับ ก็คืออันนี้เลยฮะ immersion cooling นะครับ ถ้าดูดีๆ คุณจะเห็นว่าในเครื่องทั้งเครื่องเนี่ยมันมีการจุ่มลงไปในแบบว่าเป็นของเหลว คล้ายๆ แบบว่าของเหลวที่ไม่ได้นำไฟฟ้าครับ เพราะว่าบางคนเห็นว่าอ้าวจุ่มไปในของเหลวมันก็ต้องช็อตสิ จริง ๆ แล้วนะครับของเหลวมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะช็อตนะครับน้ำเนี่ยถ้ามันเป็นน้ำบริสุทธิ์มันก็ไม่น่าช็อตด้วยเช่นกัน แต่ว่ามันจะไปช็อตก็ต่อเมื่อมันโดนฝุ่นโดนอะไรรอบๆเข้าไว้นั่นแหละครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นของเหลวที่ออกแบบมาสำหรับการ immersion cooling โดยเฉพาะก็คือเอาฮาร์ดแวร์ใส่ลงไปทั้งตัวนะครับก็ดูสวยงามดีแต่ว่าถ้าเอาใช้งานจริงก็แน่นอนนะครับมันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วฮะจะเห็นว่าพวกกลุ่ม workstation อะไรต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ดูด้วยเช่นเดียวกันนะครับแบรนด์ Thermaltake นอกจากเน้นพวกเคส mod แล้วฝั่ง Workstation ก็มีมาให้แบบจัดเต็มสำหรับคนที่ต้องการจะต่อชุดน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยฮะมาดูด้าน Cooling กันต่อนะครับ Thermaltake เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ทำชุดน้ำปิดมาอย่างยาวนาน รวมไปถึงชุดน้ำเปิดก็มีนะ อย่างชุดน้ำตัวแรกที่ผมใช้ก็เป็น Thermaltake Big Water เจ็ดสี่ห้า เมื่อประมาณแบบโอ้โห เกือบเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็หันมาทำตลาดแบบว่าจริงจังชุดน้ำปิดแบบมาก ๆ เลยนะครับ ที่เห็นตรงนี้ฮะเป็นรุ่น Magnel สามหกศูนย์ Ultra เอ อาร์ จี บี นะครับ ด้วยเทคโนโลยี MagForce ของเขานะครับ เดี๋ยวนี้การเชื่อมต่อพัดลมอะไรต่างๆ มันก็จัดสายไฟได้ง่ายขึ้นเยอะ พัดลมก็ดูสวยขึ้นเยอะนะครับ เป็น Magnetic Connection หมดแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมี แอล ซี ดี เป็น สามจุดเก้าห้า นิ้วบริเวณ Water Block มาด้วยนะครับ ก็ตามยุคสมัยเอาไว้แสดงสถานะ หรือว่าภาพอะไรก็ได้ที่คุณต้องการจะเอาขึ้นมานะครับ แต่ว่าธีมการตกแต่งลายเส้นของไฟเขาเนี่ยผมว่ามันดูล้ำดีนะครับ ส่วนพวกรุ่น ที เอช สองสี่ศูนย์ สามหกศูนย์ อันนี้ก็เอามาโชว์ด้วยนะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆฮะพัดลมเนี่ยมันไม่ใช่พัดลมแบบทั่วๆไปนะครับ มันคือพัดลมที่แปะลงไปตามขนาดหม้อน้ำเลย ถ้า สามหกศูนย์ เนี่ยมันก็คือพัดลมตัวเดียวนะครับ เป็น single frame แบบเหมือน สาม ตัวมาเชื่อมติดกัน และ สองสี่ศูนย์ ก็เป็น สอง ตัวนะครับ อันนี้ก็ดีนะ เพราะว่ามันทำให้การจัดสายไฟแน่นอนครับมันเข้าแค่เส้นเดียว แล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างพัดลมเนี่ยมันดูสวยงามกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ชอบแบบว่าสาย อาร์ จี บี คนทั่วไปอยากเป็นแนว Workstation Thermaltake เขาก็มีมาให้นะครับ พวกตระกูล เอ ดับเบิลยู พวกนี้ฮะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่ามันรองรับพวก Socket แอล จี เอ สี่หกเจ็ดเจ็ด แล้วก็ ที อาร์ ห้า เอส พี หก ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ หรือว่าถ้าเป็นฝั่ง sink ลม อันนี้ก็มีเป็นตัว W Air เข้ามาครับ Power Supply ครับ ก็เป็นหนึ่งประเภทของ Product ที่ทาง Thermaltake เนี่ยทำตลาดมาอย่างยาวนานมาก ๆ นะครับ และล่าสุดในงาน Computex นะก็มีการเอารุ่นใหม่ ๆ ที่เป็นมาตรฐาน เอ ที เอ็กซ์ สามจุดหนึ่ง เข้ามาโชว์นะ อย่างพวกนี้ฮะคือรุ่น Tough Power พี ที นะครับ มีตั้งแต่ แปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ จะเห็นว่าขนาดตัวเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเห็นว่ามีพวกรุ่นที่มันใหญ่ขึ้นมานะครับมาตรฐาน สองพัน วัตต์ในตระกูล Tough Power ไอ สองพัน นะครับ มีเทคโนโลยีพวก Real Time Monitoring สามารถดูสถานะอะไรต่างๆ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะเช็คอะแบบเช็คทุกส่วนแบบชอบเซนเซอร์เยอะๆนะครับ ใน Power Supply ก็มีบอกมาด้วยนะครับว่าการทำงานปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยรวมในงาน Computex Taipei สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้นะครับ ก็แน่นอนนะว่า Thermaltake เนี่ยยังมีการโชว์สินค้าประเภทเดิมแต่อัปเกรดขึ้นมาเยอะนะครับ อย่างเช่นพวก Cooling พวกเคส แล้วก็พวก Power Supply นะครับ แต่ว่างาน Case Mod เนี่ยอันนี้มาทุกงานอยู่แล้ว แล้วเขาไม่ได้เอาตัวรุ่นเก่ามาโชว์เนี่ยเขามีการทำ case mod ใหม่ออกมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ที่เด่นๆอีกอย่างนึงนะครับก็เป็นพวกแบบ Racing Sim Cockpit หรือว่า Flight Sim อะไรต่างๆนะครับ พวกนี้บอกเลยนะครับว่าปีนี้เขาเอามาทำแบบจริงจังมากขึ้นในช่วงงาน ซี อี เอส เนี่ยเราก็เริ่มเห็นมาแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมันจริงจังขึ้นมากกว่านั้นนะครับ มี Product Line Up ที่เพิ่มเติมขึ้นมาไปจนถึงระดับแบบมืออาชีพประมาณว่างบคุณไหวเท่าไหร่คุณก็เลือกได้เลยนะครับ มีตั้งแต่แบบเป็นตัว cockpit ธรรมดาเริ่มที่โครงเฉยๆไปจนถึงแบบว่าชุดแบบพวงมาลัยที่มันมี force feedback ระดับโปรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพวก cockpit แบบที่มันเป็น motion เลยครับ ก็พูดง่ายๆว่างบคุณได้ถึงแบบว่าไหวแค่ไหน คุณก็สามารถหาของจากแบรนด์นี้ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้งานทั่วๆไปเล่นตามบ้านไปจนถึงนักแข่งมืออาชีพก็สามารถซื้อชุด cockpit ของเขาเนี่ยมาฝึกซ้อมได้เช่นเดียวกันฮะ โดยทาง OverclockZone นะครับก็ต้องขอบคุณทาง Thermaltake ด้วยนะครับที่มีการสปอนเซอร์ค่าเดินทางให้ทีมงานของเราเนี่ยเดินทางไปที่งาน Computex Taipei สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ครับ